ยินดีต้อนรับสู่รั้วโรงเรียนต้นพิกุล โรงเรียนต้นพิกุลตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลวัด อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ปัตตานีเขตสอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย มีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน โดยมีนายธีรนันท์ จะระเอ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสิริพร เจ๊ะเลาะ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีข้าราชการ สิบแปด คน พนักงานราชการ ห้า คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน และพนักงานบริการ สอง คน ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้า คน คำขวัญโรงเรียน ความรู้ดี มีคุณธรรม กิจกรรมเด่น อัตลักษณ์โรงเรียน ยอดนักออม เอกลักษณ์โรงเรียน ยุวเกษตร โรงเรียนต้นพิกุลได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนอิสลามแบบเข้ม โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนใต้
ความเป็นมาของโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายจากรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จนเกิดเป็นโครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยจัดให้โรงเรียนในสังกัดในหนึ่งอำเภอมีโรงเรียนประถมศึกษาหนึ่งโรงเรียนมัธยมศึกษาหนึ่งโรงเรียน รวมทั้งสิ้นสามสิบเจ็ดอำเภอในจังหวัดปัตตานียะลา นราธิวาสและสงขลาสี่อำเภอ ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีโรงเรียนจำนวนหกสิบสี่โรงเรียน ด้วยการทำงานอย่างมีแบบแผนและบูรณาการร่วมกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมตามกลไกประชารัฐ โดยเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเรียน ที่มาจากครอบครัวขาดแคลนและมีรายได้น้อยสามารถเข้าถึงการศึกษาเรียนรู้มากขึ้น ซึ่งมีกระบวนการทำงานอย่างต่อเนื่องตั้งแต่การสำรวจและรวบรวมหลักฐานจากโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในพื้นที่ ตลอดจนเด็กเยาวชนที่ขาดโอกาสโดยความร่วมมือของผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนากำนันผู้ใหญ่บ้าน ช่วยให้เด็กนักเรียนในชุมชนได้รับโอกาสรวมทั้งการดูแลชีวิตและมีการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน ช่วยแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและจัดการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนต้นพิกุล โรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีการบริหารจัดการดังนี้ นายธีรนันท์จระเอ ผู้อำนวยการโรงเรียน
นางสิริพร เจ๊ะเลาะ รองผู้อำนวยการโรงเรียน
นายสนานพนีม ครูผู้รับผิดชอบโครงการ
นายมะ Sukri Saha ครูประจำหอพักฝ่ายกิจการนักเรียน
นายฟาวซียูซุฟ ครูประจำหอพักฝ่ายกิจการนักเรียน นายอุสมานอีปง ครูประจำหอพักฝ่ายศาสนา นายอาหามะอาบู นายสายบุลลอฮ์อาบู ครูฝ่ายศาสนา นายซวยมิงดาลิมูซอ ครูฝ่ายกีฬาและนันทนาการ นางอาบีบะห์ปาปง ครูฝ่ายอาหารและโภชนาการ นางไซนะสาหะ ครูฝ่ายการเงินและพัสดุ นายนุดดินอีเตบิง นายซอฟีกาเซ นางไฟซะยีอาซา ครูฝ่ายเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ นายโซเฟียนปะนอ ครูฝ่ายธุรการและรับสมัคร กิจกรรมประจำวันของนักเรียน ตอนเช้า ตื่นนอน
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
ละหมาด
وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت.
เรียนกุรอาน ออกกำลังกาย อาบน้ำแต่งตัว พัฒนาเขตพื้นที่ รับผิดชอบอาหารเช้า เรียนตามตารางเรียน ตอนเย็น ละหมาดอัสลี ซ้อมกีฬา รับประทานอาหารเย็น พักผ่อนตามอัธยาศัย ตอนกลางคืน ละหมาดมักริบ
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
เรียนกุรอาน ละหมาดอิชา อบรมจริยธรรม
เรา มีเวลาพร้อมกัน มีเวลาเหมือนกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรามีเวลาเหมือนกันกับเพื่อนที่บ้าน
ทบทวนการบ้าน กิจกรรมผ่อนคลาย อ่านดุอา เข้านอน
สรุปผลงานรางวัล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายสุไฮมิง ดาเระมูซอ ครูโรงเรียนต้นพิกุล ได้รับรางวัลคนดีศรีตานีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านสังคม โล่รางวัลประกาศเกียรติคุณคนดีศรีตานีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นางสาวมุรนีดาตูมะดา นายโซฟีกาเซะ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์สายโชว์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช นายโซฟีกาเซะ นางสาวมุรนีดาตุมะดา ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดภาพยนตร์สั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช นางสาวอัสมะฮะยีมะเละ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช นางพงศิริ พงกระพันธ์ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันศิลปะสร้างสรรค์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช นายไสปุเลาะอาบู นายอาหามะอาบู ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช นางสาวซารีนาแวเดราเม นางสาวอัสมะฮะยีมะเละ นายโซฟีกาเซะ นางสาวเวเยเวสมาเห และนายสุไหมิงดาเรมูซอ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดละครคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เด็กหญิงซุบัยดะเบอราเฮง เด็กหญิงนุรฟาฮาดามะเซ็ง และเด็กหญิงไอนามัรดียะฮะอีบุ ได้รับรางวัลชมเชยการประกวดการแสดงวิทยาศาสตร์ไซโชว์ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ณ อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชนะเลิศการแข่งขันทักษะฟุตซอลออนไลน์ระดับชาติ รุ่นนักเรียนประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จัดขึ้นโดยกรมพละศึกษา รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันทักษะวอลเลย์บอลระดับชาติ รุ่นนักเรียนประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงหก ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอล โครงการหนึ่งใจให้นักกีฬา จัดขึ้นโดยมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ รุ่นอายุไม่เกิน เก้า ปี ชิงถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันฟุตบอลโครงการหนึ่งใจให้นักกีฬา จัดขึ้นโดยมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ รุ่นอายุไม่เกิน สิบเอ็ด ปี ชิงถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง เกม รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ผลงานรางวัลที่ได้รับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กชายมูฮัมหมัดไซฟุดดินกูเตะ รับรางวัลชมเชย เด็กดีเด่น สมาคมสภาสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นายสุไฮมิงดาเรมูซอ รับรางวัลครูและบุคลากรศึกษาดีเด่น คนดีศรีเสมา จังหวัดชายแดนใต้ ระดับชายแดนภาคใต้ ด้านการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ดนตรีและกีฬา เด็กชายมูฮัมหมัดเตาฟิดอีปง รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุไฮมิงดาเรมูซอ นางสาวสบริยะแวมะ รับรางวัลครูดีมีจรรยาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลทุ่งยางแดงพิทยาคมคัพ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันฟุตบอลโพคีรีราชคัพครั้งที่หนึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลชายหาด การแข่งขันกีฬา ห้า จังหวัดชายแดนใต้ และได้รับเกียรติจากคณะกรรมาธิการกีฬาสภาผู้แทนราษฎรมาเยี่ยมชมโรงเรียน
จากผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาทำให้นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการมีความรับผิดชอบมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนำมาสู่ความภาคภูมิใจของนักเรียน คณะครู ผู้ปกครอง และชุมชน ขอบคุณครับ